ฉันก็รู้จักพี่แก้วเหมือนที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละ ก็คือไม่เคยมีการคุยกันส่วนตัวเป็นการส่วนตัวกับพี่แก้วไม่มี แต่ก็เห็นว่าพี่แก้วเขาเป็นคนที่ อะไรอะเป็นคนที่เขามีความรู้เวลาเขาให้ความรู้ด้านกฎหมายด้านอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบ น่ารับฟังอะ น่ารับฟังแล้วเขาก็เป็นคนสุขุมเท่าที่เราเห็นนะดิฉันก็เห็นตามที่พวกคุณเห็นนั่นแหละแต่เรื่องประเด็นเรื่องส่วนตัวไม่เคยไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่ทราบ ส่วนตัวไม่รู้ ไม่รู้ไม่ทราบแล้วถามว่าคิดยังไงกับข่าวคิดยังไงก็คือ ตอนนี้เรายังไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด เรายังไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดอยากให้คุณแพรรี่สอนธรรมะเหมือนอาจารย์เบียร์ค่ะก็สอนอยู่เนี่ย ก็สอนอยู่คุยทุกวันธรรมะถ้ามีคนถามดิฉันก็คุยแต่ย้ำว่าย้ำนะอันนี้พูดแบบจริงใจสุดคือมึงจะมาให้กูนั่งแหกปากพูดธรรมะทั้งวันมันไม่ได้หรอกมึงยังต้องทำมาหากินเลย แล้วมึงจะให้กูเนี่ย เอาเวลาที่กูควรจะทำเพื่อตัวกูด้วยเพื่อครอบครัวกูด้วยมาแหกปากนั่งพูดธรรมะธรรมะเหมือนพระเนี่ยมันไม่ได้ มึงก็ต้องแบบ เห็นใจกูด้วยนี่อันนี้พูดแบบจริงใจนะพูดแบบอาจารย์เบียร์เลย กูก็ต้องทำมาหากินค่ะกูไม่ได้นุ่งเหลืองห่มเหลือง กูไม่ได้บิณฑบาตขอข้าวคนอื่นกินได้จากนั้นกูก็ต้องจัดสรรเวลาในชีวิตกูด้วย เข้าใจเปล่า ทำเพื่อตัวเองก่อนกูไม่ทำเพื่อคนอื่นก่อนกูบอกเลยกูเคยพูดไปแล้วว่า ถ้าเทียบกันนะระหว่างดิฉันกับอาจารย์เบียร์นะ ดิฉันใจแคบเหมือนอาจารย์เบียร์ เข้าใจไหม อะไร แหกปากหมายถึงอะไร ก็คือจะถามเอาอะไรอ่ะก็คือจะถามเอาอะไรจะกวนส้นตีนหรือว่าจะถามเอาสาระหรือว่าจะอะไรคือจะได้รู้ก็คือถ้าจะกวนตีนกูจะได้บล็อกมึงไปเลยกูจะได้ขี้เกียจคุยคือจะกวนตีนแค่นั้นใช่ไหมหรือว่าจะอะไร ให้รู้ไปเลยก็คือถ้าจะเข้ามากวนตีนก็บอกตรงๆว่าไม่มีอะไรก็แค่อยากมากวนตีนเล่นกูก็จะได้บล็อกมึงกูจะได้แบบจบการสนทนาได้แบบเร็วหน่อย แค่นั้นหรือถ้าจะมาเอาเหตุผลเอาคำตอบอะไรก็ว่ามากูสามารถปฏิบัติกับมึงได้ในแบบที่มึงอยากให้กูปฏิบัติตอบกับมึงอ่ะกูทำได้ คือถามเพื่อจะเอาอะไร ถ้าคนที่ติดตามดิฉันตลอดจะรู้ว่าดิฉันพูดธรรมะทุกวัน มีช่วงเวลาที่พูดธรรมะแม้แต่ขายของอยู่ก็พูดถ้าสมมติว่ามีคนมาถามประเด็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่งั้นมันจะไม่มีคนตัดคลิปไปทุกวัน ไปดูสิมีคนตัดคลิปทุกวัน ช่องดิฉันน่ะเวลาคนเข้ามาฟังจะมีคนตัดคลิปไปเวลาดิฉันพูดประเด็นเหมือนวันนี้ก็มีคนตัดไปเรื่องที่ว่าดิฉันเมื่อวานมั้งที่ดิฉันพูดว่าอะไรวะเดี๋ยวเอาไอ้นี่ลงหลุมกันรำคาญ พูดเรื่องประเด็นว่าอย่าทำตัวเป็นเดอะแบกอะไรแบบนี้ อย่าทำตัวเป็นเดอะแบกอย่าช่วยคนอื่นจนแบบตัวเองเดือดร้อนหัดปฏิเสธคนอื่นบ้างอะไรบ้างพูดทุกวัน พูดทุกวันแต่การพูดธรรมะมันไม่ใช่แค่การต้องมานั่งพูดมันก็ต้องทำกิจอย่างอื่นสิ คนเรามันต้องใช้ชีวิตให้มีความ balance พอดี ชีวิตส่วนตัวชีวิตส่วนรวมมันต้องไปด้วยกันไม่ใช่แบบเอาส่วนรวมมันไม่ได้ไม่มีประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์ส่วนตัวด้วยส่วนรวมด้วยไปด้วยกัน นะ เข้าใจเปล่า สำหรับดิฉัน เป็นเพื่อนกันต้องไม่ทำสามข้อนี้ เป็นเพื่อนกันต้องไม่ทำสามข้อนี้ มีพี่บุ๋มเห็นมีคนตัดไปอยู่ กดตะกร้าค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะ แบบหนึ่ง ทำไรลุง กำลังดูคลิปพ่อมึงอยู่ค่ะกำลังดูคลิปพ่อมึงอยู่แป๊บนึงนะ กำลังดูคลิปพ่อกับแม่มึงอยู่ เด็ดดูเหมือนกันนะคลิปพ่อกับแม่มึงเนี่ย เป็นเพื่อนกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลดเยอะนะลดเยอะนะ ลดเยอะนะขอบคุณค่ะ ลดเยอะนะลดเยอะและส่งฟรีนะทุกอย่างเลยลดเยอะและส่งฟรี ไป ลดเยอะและส่งฟรี ใจดีกดตะกร้าค่ะส่งเร็วไหมส่งเร็วค่ะส่งเร็วส่งไว น้ำพริกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงน้ำพริกอยากให้คุณแพรรี่สอนธรรมะแบบนุ่มๆไพเราะไม่เอาแหกปากเหมือนอาจารย์เบียร์นะคะ มีสิทธิ์อะไรมาคาดหวังกับกูล่ะ มีสิทธิ์อะไรมาคาดหวังกับกูหรือมีสิทธิ์อะไรไปคาดหวังกับอาจารย์เบียร์ เขาดึงหูแม่มึงไปฟังแล้วคำถาม เขาดึงหูแม่มึงไปฟังไหมเวลาเขาพูดในไลฟ์นั่นน่ะเขาก็ไม่ได้ดึงหูแม่มึงไปฟัง ดึงหูไปไหมไม่ได้ดึงหูแล้วมึงเป็นทุกข์เพื่อ เป็นทุกข์จากการคาดหวังคนอื่นเพื่อพระที่พูดธรรมะแบบนุ่มๆมีเยอะแยะมึงไปฟังเลยกูแนะนำมึงไปฟังอาจารย์ปราโมทเลยท่านเทศดีมากมึงก็ไปฟังสิพระอาจารย์ที่ท่านเทศนุ่มๆเทศเพราะๆเยอะแยะมึงไปฟังอาจารย์นี่ก็ได้ อาจารย์อะไรวะ อาจารย์ยอดมึงเข้าบ้านแดงอะฟังอาจารย์ยอดท่านเสียไปแล้วแต่ท่านแบบเวลาท่านพูดแบบน้ำเสียงแบบเคลิ้มดีฟังดีหรือมึงไปเปิดแบบอะไรอ่ะแบบ เป็นเทปอ่ะ พวกลีลาวดีพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเสียงธรรมอ่ะที่เขาแบบเขาเปิดบรรยายอ่ะ มึงจะไปคาดหวังจากคนอื่นทำไม มึงจะไปคาดหวังเพื่อในเมื่อเขาไม่ได้บังคับให้มึงไปฟัง ถ้ามันเป็นการบังคับให้ไปฟังและมึงต้องทนฟังโดยที่มึงไม่สามารถปฏิเสธได้ มึงจะไปฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์พุทธวจนะมึงก็ไปฟังเถอะเอาที่ถูกจริตมึงแต่มึงไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขาเพราะเขาไม่ได้บังคับให้ฟัง มึงไม่ต้องไปคาดหวังจากเขาเลย มนุษย์แต่มันมีหลายประเภท มนุษย์มันมีหลายประเภทจริตคนน่ะจริตอัธยาศัยคนน่ะ ถ้าอาจารย์เบียร์เขายังสอนธรรมะได้มีคนฟังเขาก็แสดงว่ามันมีคนจริตตรงกันกับเขาเขาก็เทศได้พูดได้มึงไม่ชอบเขานะมึงบล็อกให้หมดเลยทุกช่องทางมึงไม่ต้องไปฟัง มึงเจอปุ๊บเลื่อนหนีไปเลย ไม่ต้องไปฟังเพราะเขาไม่ได้บังคับแล้วก็มีสิทธิ์ทำได้ เดี๋ยวก่อนนะอีกคนหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงคนนึงไม่ได้ของขึ้นไม่ได้ของขึ้น ไม่ได้ของขึ้น ไม่ได้ของขึ้นคุยแบบจอยๆขอหนึ่งบ้านนะคะขอหนึ่งบ้านนะคะ <laughs> ขอหนึ่งบ้าน กดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลยค่ะกดตะกร้าได้เลย ไป665คนเนี่ยทำให้กูเสียเวลาต้องมาขายของเนี่ย ปกติกูจะต้องบอกแล้วว่ากดตะกร้านะคะน้ำพริกลดเยอะมากเสียเวลามาตอบกับมึงเนี่ย ใช่เรื่องกูไหมเนี่ย ต้องให้กูมาตอบในเรื่องที่เป็นเรื่องของคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ ยืมปากกูไปว่าคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะสันดานพวกมึงเนี่ย มันก็ไม่ใช่ที่นะมึงชอบแบบไหนอยากเลือกแบบไหนก็เลือกเอาเลยมันง่ายที่สุดและชีวิตเนี่ยจะใช้ตัวเองให้เป็นทุกข์ทำไมทำตัวเองให้เป็นทุกข์เพื่อในเมื่อเราอยู่ในเวอร์ชั่นที่เราเลือกได้การฟังธรรมก็เลือกได้การศรัทธาใครก็เลือกได้การนับถือใครก็เลือกได้ และจะต้องเอาตัวเองไปเป็นทุกข์เพราะอยากจะไปเปลี่ยนคนอื่นเพื่อ หลายคนเป็นทุกข์เพราะว่าอยากจะไปเปลี่ยนคนอื่น อยากให้เขาพูดแบบนี้ให้ถูกใจแบบนี้ให้ถูกใจแบบนั้นเพื่อ ขอหนึ่งออเดอร์นะคะ ขอหนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะน้ำพริกลดเยอะมากนะคะน้ำพริกลดเยอะนะคะจาก419เหลือ350ส่งฟรีถุงที่ถืออยู่เป็นถุงใหญ่นะคะครึ่งกิโลแล้วก็มีแบบถุงเล็กนะคะ200กรัม200กรัมนะคะจากปกติ200กรัมจากปกติราคา199เหลือ150ส่งฟรีค่ะทั้งน้ำพริกทั้งปลาลดเยอะมากนะคะกดตะกร้าได้กดตะกร้าและชำระเงินได้เลย กดตะกร้าและชำระเงินได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ กดตะกร้าและชำระเงินได้เลยนะคะ662ท่านกดตะกร้าได้เลย น้ำพริกลดส่งฟรีด้วยปลาก็ลดและส่งฟรี ปลาอินทรีเป็นปลาแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานขอบคุณค่ะหนึ่งออเดอร์มาแล้วขอบคุณค่ะให้มันได้ออเดอร์ <laughs> พูดจนหูดับตับไหม <coughs> ไม่ได้แล้วก็ออเดอร์ ปลาอินทรีแดดเดียวนี่ค่ะทอดให้แล้วนะคะพร้อมทานจัดโปรลดราคาอยู่นะคะปลาอินทรีลดราคาอยู่นะคะกดตะกร้าได้เลยขอบคุณค่ะยอดขายอันดับหนึ่งด้วยนะคะในไลน์นี้ ไปยอดขายอันดับหนึ่งด้วย ไปกดตะกร้าได้เลยค่ะ กดตะกร้าได้เลยใจดีจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะฟุ้งซ่านมีแต่พวกฟุ้งซ่าน ไปอย่าฟุ้งซ่านนะคะสั่งปลาไปกิน ไม่ได้ฟังอะไรเลยค่ะอะไรวะไม่ได้ฟัง พี่พิมพ์ใหม่ซิอะไรไม่ได้ฟังอะไร ปลาอินทรีลดราคานะคะจาก429เหลือ390ส่งฟรีแพ็คเล็ก200กรัม2ชิ้นจาก239เหลือ200ถ้วนส่งฟรี กดก่อนกดปลาก่อนเอาปลาไปกินก่อนกดก่อนอะไรก่อนเอาปลาไปกินเอาปลาไปทานก่อนค่ะดีที่สุด เอาปลาไปกินเอาปลาไปทานนะคะขอบพระคุณค่ะกดจิ้มตะกร้าได้เลยปลาทอด สดใหม่นะคะทำใหม่แดดเดียว ปลาทอดสดใหม่แดดเดียว นะคะไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลย เพิ่งเข้ามาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้เห็นน้ำพริกน่าทานเลยกดซื้อเนี่ยเห็นป้าเนี่ยเขาเป็นคนเป็นแบบอย่างนะเนี่ยคนแบบเนี้ยคือคนที่ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน เนี่ยพี่คนนี้เขาดีมากเขาไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านมึงจะทะเลาะกับใครไม่รู้กูเห็นตะกร้ากูกดก่อน หน้าที่ของกูคือกูเข้ามาช่องมึงกูเห็นสินค้าน่ากินกูกดก่อนมึงก็จะกำลังด่าใครอยู่เรื่องของมึงไม่มีผลต่อการสั่งออเดอร์ของกูมึงจะด่าใครมึงจะทะเลาะกับใครเรื่องของมึงแต่เอาตามสบายนะแต่หน้าที่กูคือการเข้ามาแล้วกูเห็นน้ำพริกอร่อยน่ากินกูจะกดกูจะช่วยมึงกูจะซื้อกูจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วด้วยกูรอกินแล้วอันนี้คือลูกค้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะในช่องนี้ ปลาหอมอร่อยมากมันต้องแบบนี้สิอันนี้เข้ามาจะมาฟังคนนั้นทะเลาะกับคนนี้คนนี้ทะเลาะกับคนนู้นกดปลา กดปลาค่ะซื้อสินค้าหมายเลข4ขอบคุณค่ะ590กว่าคน550คนไปต่ออีกนิดนึงยัง enjoy อยู่ทุกคนขอหนึ่งบ้านนะคะมาไลฟ์คู่ช่วยกันดีนะคะมาไลฟ์คู่คือไลฟ์อะไร มาไลฟ์คู่คือไลฟ์กับใครคะให้ดิฉันไปไลฟ์กับใคร ขอบคุณค่ะอุ้ยพี่คนนี้ซื้อสินค้าหมายเลข2หมายเลข4และหมายเลข1เลิศ พี่บาบูซื้อสินค้าหมายเลข2ขอบคุณค่ะเนี่ยลูกค้าชอบมาดึกๆแล้วดิฉันก็ทำใจลงไลฟ์ไม่ได้ดิฉันก็แบบลูกค้าชอบมาดึกๆไงมาเสิร์ฟดึกๆเรื่องซื้อของกินเรื่องใหญ่กว่าถูกต้องเลิศ <laughs> ทะเลาะกับใครทะเลาะไปขอซื้อของกินก่อน กดตะกร้านะคะ อินทรีแดดเดียว ทอดให้แล้วทอดให้แล้วพร้อมทานนะคะอีกคนไปไหนใครล่ะอีกคนนึงอ่ะมึงก็พูดชื่อมาสิกูจะไปรู้ปะล่ะกูอยู่คนเดียวตลอดตอนนี้ซื้อน้ำพริกค่ะเห็นราคาถูกมากใช่ลดไงจากปกติไม่ได้ขายราคานี้นะคะพี่น้ำพริกอะถุงใหญ่ปกติ419บาท แต่ตอนนี้เหลือแค่350แล้วส่งฟรีด้วยแพ็คเล็กถุงเล็ก200กรัมจาก199เหลือ150พี่กดให้หน่อยสิลดเยอะ ลดให้เยอะค่ะทั้งปลาทั้งน้ำพริกลดเยอะและส่งฟรีด้วยทุกออเดอร์เลย ไม่ว่าพี่จะซื้อชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะลดเยอะและส่งฟรีหมด พี่กดได้เลย ไป เดี๋ยวกูเอาอันนี้ลงหลุมก่อนรำคาญอันนี้คือเป็นคนที่มีความคิดฟุ้งซ่าน อีดอกนี่ความคิดฟุ้งซ่านมันจะมีจริงๆนะคนที่เรียนศึกษาธรรมะมากแล้วความคิดมันฟุ้งซ่านอีดอกเนี่ยคนนึงแล้วเนี่ย E E L A D Y อะไรเนี่ย Lady อะไรเนี่ย อีดอกเมื่อกี้เพอเจอร์บอกว่าอยากไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อยากมีญาณมีฌานอยากไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยากรู้ว่าไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วกลับมาผ่านไป100 ปีจะเป็นยังไงมันเพ้อเจ้อไหมล่ะคน มันเพ้อเจ้อนะศึกษาธรรมะจนเพ้อเจ้อไม่เอาธรรมะมาเพื่อการแก้ปัญหาและดับทุกข์ในใจแต่ศึกษาธรรมะเพื่อการเพ้อเจ้อนั่งสมาธิก็อยากมีฌานมีอะไรอยากจะไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปหาแม่มึงเหรอชั้นดาวดึงส์มึงจะไปเฝ้าพระอินทร์ไง มึงจะไปหาแม่มึงเหรอสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แม่มึงไปจุติอยู่ที่นั่นแล้วมึงจะไปทำหอกอะไร ยังไม่ทันตายเลยอีดอกเพ้อเจ้อแล้วฟุ้งซ่านไปเรื่อยละ ฟุ้งซ่าน ชีวิตจริง <laughs> ฟุ้งซ่าน ชีวิตมึงมันชีวิตมึงคือการตื่นเช้ามาแล้วไปทำมาหากินสั่งสมกุศลไว้ให้มันเยอะๆแบ่งปันการให้ทานยินดีการให้ทานรักษาศีลบ้างเจริญคุณธรรมภายในจิตใจเป็นการภาวนาบ้างทานศีลภาวนาพอแล้ว ทานศีลภาวนาพอแล้วไม่ใช่ไปเพ้อเจ้ออยากได้ฌานอยากได้อะไรมึงจะไปทำไมไปทำหอกหาอะไรสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มึงจะไปเฝ้าพระอินทร์เหรอมึงจะไปหาช้างเอราวัณหรือไง มึงไม่ต้องไปเพราะเดี๋ยวมึงตายอะสัปเหร่อเขาก็จะเอาเดี๋ยวเวลามึงตายเนี่ยสัปเหร่อเขาจะเอาดอกไม้นะวางที่มือมึง เขาจะเอากลวยดอกไม้แหย่เข้าไปในมือมึงเขาจะดัดนิ้วมึงถ้านิ้วมึงแข็งก็จะหักกระดูกนิ้วมึง แล้วก็เอาสายสิญจน์พันมัดตาสังมึงแล้วก็เขาจะกระซิบข้างหูมึงว่าให้เอาดอกไม้เนี่ยไปไหว้พระจุลามณีนะบนสวรรค์นะ ไปเอาดอกไม้นี้ไปไหว้พระจุลามณีนะ ใครซื้อก็อย่าขายนะใครขอก็อย่าให้เดี๋ยวมึงได้ไปแน่นอนตอนตายอ่ะสัปเหร่อเขาจะบอกข้างหูมึงถ้ามึงได้ยินนะ ถ้ามึงได้ยินนะเดี๋ยวมึงก็ได้ไป เดี๋ยวมึงได้ไปไหว้พระจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถ้ามึงไปถูกนะ ถ้ามึงมีบุญมีกุศลมากพอมึงก็จะไปถูก ถ้ามึงมีไม่พอมึงก็ไปไม่ถึงหรอกถ้ามึงทำกรรมไว้เยอะมึงก็ มันก็จะพามึงเส้นทางมึงก็จะหลอกมึงเหมือนมึงเดินไปสวรรค์จริงๆไม่ใช่เดินไปปุ๊บ มันเริ่มไม่ใช่แล้วว่าทำไมมันแบบมันเหมือนนรกวะคลับคล้ายคลับคา <laughs> ทำไมมันไม่เหมือน เอาชีวิตที่ให้ตอนนี้ให้รอดก่อนเอาชีวิตที่อันนี้ให้รอดก่อนกดตะกร้าก่อนปลาอินทรีลดเยอะมากนะคะส่งฟรีด้วยกดตะกร้าก่อน700คนกดตะกร้าก่อนเดี๋ยวคุยด้วยกดตะกร้าก่อน กดตะกร้าก่อนเจนลบกดตะกร้าลูกเจนลบกดตะกร้าซื้อสินค้าหมายเลข4ขอบคุณค่ะกดตะกร้าทุกคนเข้ามากดตะกร้าก่อน อ่ะปลานี่อันดับ1ปลาอันดับ1ค่ะทุเรียนน้ำพริกอันดับ2ทุเรียนอันดับ3ลดเยอะและส่งฟรีด้วยทุกสินค้าทุกออเดอร์เลยลดเยอะหมดปลาก็ลดเยอะปลาลดให้เยอะมากน้ำพริกลดให้เยอะมากแถมมีโปรโมชั่นส่งฟรีใจดีก็แค่กดตะกร้านะคะ700กว่าท่านปลาอินทรีแพ็คใหญ่เนี่ยปกติขาย429บาทวันนี้ขายแค่390ส่งฟรีแพ็คเล็ก200กรัม2ชิ้นปกติขาย239บาท239บาทตอนนี้ขาย200ถ้วนส่งฟรี สวัสดีครับมีแต่คนเข้ามาสวัสดีกดตะกร้าเลยแล้วก็ปลาอินทรีมีโปร2แพ็คนะคะลด108บาทจาก858เหลือ750โคตรถูกเลยลดให้108บาทแต่ต้องซื้อ2แพ็คเอาวันเกิดเหรอเจนลบวันเกิดวันไหนลูกวันเกิดวันนี้หรือวันไหน วันนี้เลยเหรอเท่าไหร่ละปีนี้19หรือยังหรือว่า18หรือว่า19 19แล้วไม่ใช่เหรอ กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลยนะคะ740คนไป1บ้านปลาก็ลดน้ำพริกก็ลดรออะไรอยู่ราคาดีมากโอเคเดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยวถึงวันก่อนค่อยอวยพรกดตะกร้านะกดตะกร้านะตอนนี้ยังไม่ถึงอย่าใจเย็นใจเย็นก่อน ยังไม่ข้ามวันถือว่ายังไม่ถึงวันเกิด <laughs> อ่ะ740คนนะปลาสดๆ ปลาสดๆค่ะ เป็นปลาแดดเดียวนะไม่ใช่ปลาเค็มทำใหม่วันต่อวัน ปลาสดไม่ใช่ปลาเค็มทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทานไม่อุ่นไม่เวฟกินได้เลยทันทีใจดีจิ้มตะกร้านะคะขอบพระคุณค่ะใจดีจิ้มตะกร้าได้เลยสวัสดีค่ะแพรรี่สวัสดีพี่ๆทุกคนนะใครที่เข้ามาอยากกินสินค้าแพรรี่อยากรับประทานนะคะทั้งปลาทั้งทุเรียนและทั้งน้ำพริกนะคะมีโปรลดเยอะมากแล้วก็ส่งฟรีด้วยคุ้มๆราคาน่ารัก ราคาน่ารักค่ะกิ๊บเก๋กดตะกร้าได้เลย701ท่าน อยู่กันดึกๆอยู่กันดึกๆอย่างนี้แหละช่องดิฉันนะลูกค้าชอบมาตอนดึกๆขอบคุณคุณพี่นารานะคะซื้อสินค้าหมายเลข2ขอบคุณค่ะ107 127ขอบคุณค่ะนี่ เอาสินค้าลงตะกร้าฉ่ำกดไปเลยค่ะโปรดีๆไปอีก2นาทีก็เที่ยงคืนละ อีก2นาทีก็เที่ยงคืนละช่วยแม่ค้าหน่อย ลดเยอะส่งฟรีลดเยอะส่งฟรีนะคะสินค้าทำใหม่ทุกวันปลาอินทรีไม่ใช่ปลาเค็มนะคะเป็นปลาสดทำแดดเดียวทำเองทุกขั้นตอนนะคะทอดให้เสร็จแล้วเป็นปลาที่พร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟอยู่ในตู้เย็นได้2อาทิตย์รักคุณแพรรี่ต้องอุดหนุนอ้อนี่คุณพี่ขอบคุณค่ะ พี่น่ารักมากคนอื่นมีแต่มาดูมาอะไรกันก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด มีแต่มาดูมีแต่มาอะไรมาพูดมาพร่ำกันอยู่นั่นแหละ ชอบดูมากหลายตลก ไปไลฟ์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องฟอร์ดตลกก็คุยให้จอยๆกันไปค่ะในไลฟ์นั้นก็แต่ขายของได้เยอะนะไลฟ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ หลังจากนั้นกลับมาก็นางก็มีดราม่าเลยเห็นไหมล่ะตอนนี้นางกำลังไปรบกับมาดามอะไรที่อยู่ ต่างประเทศอยู่ก็ไม่รู้ก็เข้าใจ นะครับเป็นคนดังเป็นธรรมดา เราเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงนะครับมันก็มีดราม่าบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ทุเรียนเป็นลูกๆต้องรอฤดูกาลมันสิคะตอนนี้มันยังไม่ถึงฤดูกาล มันยังไม่ถึงฤดูกาลมันรอฤดูกาลมันก่อน รอฤดูกาลมันก่อน ได้ทานแน่ขายทุกปีไม่ต้องกลัวขอบคุณค่ะอีกหนึ่งออเดอร์มาแล้วขอบคุณค่ะ ครับพี่ผมมาดูไลฟ์พี่ครั้งแรกกดติดตามไว้ด้วยนะคะสั่งกากหมูเพิ่มแล้วขอบคุณพี่นาราค่ะ ไปนาราที่ไม่ใช่ปุยนุ่นนะคะนาราคนละนารากันนาราที่ไม่ใช่ปุยนุ่นกดตะกร้าเลยน้ำพริกน่ากินมากทำสดใหม่ปลาก็ทอดใหม่ทุกวัน ปลาก็ทอดใหม่ทุกวันขอบชอบคุณแพรรี่มากค่ะสวยขยันเก่งเป็นคนสปปเหรอคะชื่อช่องเป็นสปป สปปใช่ไหมจ๊ะสปป ขอบคุณนะคะ ขอหนึ่งบ้าน นี่อุดหนุนอันนี้หน่อยนะใครที่บอกว่าเพิ่งเข้ามานี่น้ำพริกกากหมูถุงใหญ่ น้ำพริกกากหมูถุงใหญ่500กรัม500กรัมนะครับปกติขาย419บาทวันนี้เหลือแค่350ส่งฟรี แล้วก็มีแบบถุงเล็ก200กรัม199เหลือ150ส่งฟรีเหมือนกันอากาศไม่หนาวค่ะดูปลาทอดหน่อยขนาดไหนนี่ค่ะปลาทอด อินทรีชิ้นใหญ่มากขายแต่ของคุณภาพไม่ต้องกลัวจะดูชิ้นหนาชิ้นใหญ่ปลาเป็นเนื้อปลาอินทรีสดนะคะไม่ใช่อินทรีเค็มเป็นปลาอินทรีสดเนื้อจะหอม เนื้อจะหอม เป็นปลาที่ทอดให้แล้ว 100% สุก 100% ไม่อุ่นไม่เวฟกินได้เลยแต่ถ้าอยากทานร้อนๆแนะนำให้อุ่นใส่ไมโครเวฟได้หม้อไร้น้ำมันได้แค่ 2-3 นาที ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยทำน้ำยำราดได้ถ้าเอาไปใส่แบบแกงส้มได้ต้มยำได้นะฮะเนื้อปลาอินทรีของเราสดมากมั่นใจว่าของเราสดมากซื้อไปแล้วอร่อยสดไม่เค็มกินได้เลยเอาออกมาจากในตู้เย็นก็กินได้เลยที่ฉันกินประจำ เอาออกมาจากตู้เย็นปุ๊บกินเลยบางทีอยากกินอะไรเงี้ยก็ทานนะคะ568ท่านขอบคุณทุกท่านค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะ1บ้านปะ130คนแล้วเนี่ยปะล่ะน่ารักคนน่ะ ลูกค้าน่ารักก็มีเยอะ ลูกค้าแบบมาแบบมึนๆก็มีเยอะ ขอบคุณนะคะคุณหลินกับคุณพี่อะไรนั่นน่ะซื้อสินค้าหมายเลข2หมายเลข4นะคะคุณพี่หลิน ลดเยอะนะน้ำพริกถุงใหญ่ลดตั้ง69บาทเนี่ยแถมส่งฟรีให้ด้วย ลดให้แทบเหมือนแต่ไม่อยากเอากำไร ลดให้เหมือนไม่อยากเอากำไรลดให้เหมือนแบบ อยากขาดทุนนี่ขึ้นฮอต104แล้วค่ะขึ้นฮอต104ขอบคุณค่ะคนกดตะกร้าเยอะมากเลยขอบคุณนะคะเรามีส่วนลดให้ค่ะแค่คุณลูกค้ากดตะกร้านะคะคุณลูกค้าก็จะได้ส่วนลดแบบ เลิศ สั่งน้ำพริกแล้วขอบคุณคุณลินค่ะออเดอร์ขึ้นแล้วขอบคุณพี่ลินค่ะออเดอร์ขึ้นแล้วขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านนะจ๊ะ ขอหนึ่งบ้านค่ะขอบคุณค่ะ เก็บได้นานไหมอะไรครับน้ำพริกหรือว่าปลาคะ น้ำพริกหรือว่าปลาถ้าเป็นน้ำพริกกากหมูอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะเรามีถุงซิปล็อกให้อย่างดีทานไม่หมดแนะนำให้แบบซิปล็อกนะคะจะเอาแช่ตู้เย็นก็ได้แล้วแต่นะคะก็จะอยู่ได้นานก็จะกรอบนะคะหมูก็จะกรอบอยู่ปลาอยู่ได้2อาทิตย์อยู่ในตู้เย็นค่ะขอบคุณคุณมดนะคะซื้อสินค้าหมายเลข2ขอบคุณค่ะ อยู่ได้นานไม่ต้องกลัวพี่ไป จอยๆไปซื้อไปอะไรกันไปหนึ่งบ้าน นะฮะ546ท่าน ขอบคุณค่ะออเดอร์มาอีกแล้ว135คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ไม่เผ็ดค่ะทานเล่นได้ ไป ปลา pre-order จะได้รับต้นเดือนเลยไหมโอ้ยไม่ pre นานขนาดนั้นค่ะ pre วัน2วัน ไม่ pre เป็นเดือน <laughs> ไม่มี pre เป็นอาทิตย์ก็ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณค่ะอุ้ยคนซื้อเยอะมากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เกิดแล้วเหรอเจลบมีความสุขมากๆนะให้เจลบมีความสุขมากๆให้มีความสุขมีความสมหวังให้มีความสุขกายสบายใจนะฮะมีความประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตนะลูกมีใช้ชีวิตดีๆมีสตินะฮะโตเป็นหนุ่มแล้วเราก็ ชีวิตที่เติบโตขึ้นจะมาพร้อมกับภาระแล้วก็มาพร้อมกับหน้าที่ นะชีวิตของวัยที่เราเติบโตขึ้นอาจจะไม่ได้เป็นชีวิตที่มันง่ายมันสนุกเหมือนกับตอนเป็นวัยรุ่นนะแต่นั่นแหละมันคือชีวิต นะเติบโตขึ้นก็ให้เรามีวัยวุฒิที่มากขึ้นมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิที่มากขึ้นนะทำอะไรก็ ใจเย็นๆใจเย็นๆใช้สติใช้ปัญญาในการคิดการทำนะ อยู่ในวัยทำงานแล้วก็ มีการงานที่ดีก็ให้ทำให้สู้เอายุคนี้อย่าไปติดสบายไม่มีอะไรที่สบาย ไม่มีที่สบายนะ มีงานทำอะไรทำที่มันพอได้เงินทำไป ทำไปเรายังมีแรงอยู่ เรายังมีแรงอยู่ในวัยที่เรามีแรงเนี่ยเราต้องทำเอาแรงแลกเงินได้เงินมาแล้วก็อย่าถลุงหมด อย่าถลุงหมดนะเก็บไว้ เก็บออมไว้เก็บออมไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เวลาเราเดือดร้อนนะเชื่อพี่นะเวลาเราเดือดร้อนเนี่ยพึ่งใครไม่ได้ เพื่อนมีได้สังคมมีได้อย่าแต่ว่าอย่าเอาชีวิตไปฝากไว้ที่เพื่อนนะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยทุกคนจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตทุกคนจะต้องมีครอบครัว ทุกคนจะต้องมีครอบครัวทุกคนจะต้อง มีลูกมีเมีย มีสามี เราก็เหมือนกันวันหนึ่งเราก็ต้องมีครอบครัวฉะนั้นเราต้อง ดูแลตัวเองให้ดี นะ สร้างฐานะ เก็บเงินเก็บทองไว้นะเชื่อพี่ นะ <laughs> ไม่ใช่ให้พรน้องมันให้พรน้องมันน้องมันขอพรมันเกิดมันเพิ่งวัย18 19ไงเราก็ต้องสอนมัน18 19ยังเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นเนี่ยคือวัยของการเรียนรู้นะ รักสนุกติดเพื่อน ชอบท้าทายชอบลอง เป็นวัยถ้าดีก็ดีเลยแต่ถ้าไม่ดีก็ไปเลย ไปเลยนะวัยเนี้ย ติดเพื่อนติดอะไรลอง อยากรู้อยากลองแต่ว่าไปรู้ไปลองสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยติดเหล้าเมายาถ้ามันก็ไปมันก็จบแล้วเด็กวัยรุ่นอ่ะ นะแต่ถ้ารู้จักเอาการเอางานมีสังคมบ้างมีเพื่อนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเน้นว่าเราต้องทำงานมีงาน เราต้องทำงานเป็นหลัก อันเนี้ยจะไปรอดได้จะไปรอดได้ถ้ารู้จักแบบมองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดนะ มองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเราที่มันจะพาให้ชีวิตเรา มันเจริญรุ่งเรืองจริงๆอ่ะถ้ามองออกมองเป็น ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้เร็ว ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้เร็ว ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมที่ฉันพูดถูกปะล่ะแต่ถ้ามองไม่ออกมองไม่เป็นก็มองไม่ออกมองไม่เป็นก็มันก็เหมือนแบบ เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในความมืดอ่ะ จับผิดจับถูก อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ตั้งตัวได้ช้ามันก็จะตั้งตัวได้ช้าบางคนคิดได้อีกทีก็อายุเยอะแล้ว30กว่าบางคนยังไม่เป็นโลเป็นพายเลย บางคน40ยังทำตัวเหมือนเด็กเลยที่ฉันเห็นมาเยอะนะ40แล้วบางทีโอ้ยความคิดยังแบบเหมือนเด็กอยู่เลย ไม่เอาอะไร แล้วถ้ายิ่งมีแบบพ่อแม่แบบตามใจนะเหมือนเด็กเลยเหมือนเด็กดีๆนั่นแหละ พ่อแม่แก่แล้วบางคนอะอายุ30ตัวเองอายุ30กว่าแล้วพ่อแม่ก็บางที60 70แล้วพ่อแม่ยังแบบต้องคอยแบบ ลูกตื่นมากินข้าวเนี่ย ตื่นมากินข้าว ยังต้องทำข้าวกับอะไรให้กินหุงข้าวหุงปลาให้กินยังต้องแบมือแม่เขาตั้งอยู่เลยบางคนอ่ะ30 40แม่เขาตั้งหน่อย บางคนติดยาก็พ่อแม่ไม่ให้ก็ทำร้าย ตีพ่อตีแม่ พวกนี้ตายไปเป็นเปรตหมด ตีพ่อตีแม่ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ ติดเพื่อนติดยา นะ ก็นี่แหละพูดก็ให้คนอื่นฟังได้แหละดิฉันรู้คนที่อยู่ในนี้ก็จะแบบได้แง่คิดคุณจะได้ไปสอนลูกสอนหลานคุณด้วย คุณจะได้ไปสอนลูกสอนหลานคุณด้วยดิฉันไม่เคยเสียดายเลยนะว่าดิฉันไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นนะไม่เคยเสียดายเลยขอบคุณด้วยซ้ำ ขอบคุณด้วยซ้ำเพราะถ้าดิฉันได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบสุดโต่งสุดสวิงลิงโก้ชีวิตดิฉันอาจจะแบบเหลวแหลกไปแล้วก็ได้ แต่ดีนะเราไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นนะเราอยู่ในผ้าเหลืองอะเราโตในผ้าเหลืองอย่างน้อยผ้าเหลืองก็คุ้มครองเรา อยู่ในกรอบมันก็ไม่ใช่ดี 100% หรอกแต่อย่างน้อยมันยังอยู่ในกรอบไงอยู่ในกรอบอยู่ในวัดยังมีศีลมีผ้าเหลืองห้ามปรามเราไม่ให้เราทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายเกินไป ก็เติบโตมา ก็ดีไม่เคยเสียดายเลยนะ ไม่เคยเสียดายคนจะเสียดายไหมชีวิตวัยรุ่นไม่เสียดายอ่ะ ขอบคุณด้วยซ้ำที่ได้เป็นวัยรุ่นแบบมีคุณภาพอ่ะ คิดเป็น คิดอ่านเป็นอะไรเป็น สวัสดี521ท่านนะคะกดตะกร้าเลยนะน้ำพริกลดเยอะทุเรียนลดเยอะ แพรรี่ยังวัยรุ่นอยู่เลยไม่ได้มองตัวเองว่าวัยรุ่นแล้วนะคะ30ปีนี้35แล้วไม่วัยรุ่นแล้ว เป็นวัยที่ต้องมีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วไม่วัยรุ่นแล้วถ้าวัยรุ่นสำหรับดิฉันคือวัย20ต้นๆวัยรุ่น แต่35ไม่มองดิฉันไม่มองว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นแล้วดิฉันมองว่าควรเป็นผู้ใหญ่แล้ว ควรเป็นผู้ใหญ่แล้วควรชีวิตควรต้องมีหลักมีแหล่งแล้วอย่า ไปแบบทำตัวแบบเที่ยวเตะวันๆไม่ได้แล้ว ต้องมีหลักละต้องมีหลัก มีการมีงานและมีอาชีพละ ในวัย35เนี่ยไม่ได้ เพราะคนเดี๋ยวนี้มันทุกคนมัน จะว่าอายุยืนมันก็ไม่ยืนนะบางที <laughs> โรคภัยก็เยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่ปีบนโลกใบนี้ <laughs> ไม่รู้จะอยู่ ไม่รู้ว่าจะอยู่ มันไม่เหมือนอิจฉาคนโบราณนะสมัยก่อนอยู่70-80เขาอยู่ได้นะคนโบราณ แต่เราจะอยู่ได้เท่าเขาไหมล่ะจะได้อยู่เท่าปู่เท่าย่าได้ไหม <laughs> เท่าตาเท่ายายได้ไหม